กลาบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องภูผากลศิลป์ที่จะพาพี่น้องไปเจาะลึกเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์และพลังศรัทธาแห่งพระเครื่องวันนี้ผมจะมาขยายเรื่องราวที่เป็นที่กล่าวขวัญสถานวงการพระเครื่องและผู้ศรัทธาทั่วประเทศเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพิธีสำคัญ ของหลวงปู่ศิลาสิริชันโทกับสุดยอดวัตถุมงคลที่ได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระนิรันตรายเรื่องนี้ต้องขยายพี่น้องครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่มันคือพุทธานุภาพที่ปรากฏต่อหน้าผู้คนนับร้อยมหากถินและกำเนิดจักรพรรดิแห่งพระนิรันตรายพี่น้องครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่24ตุลาคม2568 ณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์คือบริเวณวัดพระาธาตุหมื่นหินซึ่งเป็นงานมหากรถินครั้งสำคัญที่ศิษยานุสิ์จากทั่วสารทิศลังไหลกันมาเพื่อทำบุญใหญ่แต่สิ่งที่ทำให้งานนี้ถูกจารึกไว้ในความทรงจำไม่ใช่เพียงงานกรถินหากแต่เป็นพิธีพุทธาพิเศกสุดเข้มขลังของพระผงองค์สำคัญ พระองค์นั้นคือพระผงหลวงปู่ทวดจักรพัรดแห่งพระนิรันตรายที่มีเอกลักษณ์สำคัญคือการฝังเหรียญเม็ดยาพระาธาตุหมื่นหินไว้ด้านหลังพี่น้องคงทราบดีว่าหลวงปู่ทวดนั้นได้รับการยกย่องมาแต่โบราณให้เป็นพระนิรันตรายแห่งแดนใต้คำว่านิรันตรายแปลตรงตัวว่าปลอดภัยไร้อันตรายดังนั้นใครมีหลวงปู่ทวดไว้บูชาเชื่อกันว่า ไม่ตายโหงย่อมแคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งปวงและพระผงรุ่นนี้เป็นการล้อมรวมสุดยอดมวลสารเพราะจัดสร้างจากมวลสารชุดเดียวกับพระอาหารหันต์สามพิมพ์ที่เป็นที่ต้องการอย่างสูงแต่ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นคือการผนวกรวมสองสุดยอดบารมีคือบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ผู้ขจัดภัยจากแดนใต้คือหลวงปู่ทวด เข่ากับบารมีของหลวงปู่ชิลาสิริชันโทผู้เมตตาแห่งแดนอีสานนี่แหละครับคือที่มาของคำว่าจักรพัฒแห่งพระนิรันตรายที่จะคุ้มครองผู้ถือครองในทุกๆด้านแค่ชื่อข้อขนลุกและครับพี่น้องอุตมะมหาพิธีและปาฏิหาริย์เหนือมิติเมื่อถึงฤกษกอันเป็นมงคลพิธีพุทธาพิเศษก็เริ่มขึ้นณสถานที่สำคัญคืออุโบสถมหาอุด พี่น้องต้องเข้าใจคำว่าอุโบสถมหาอุดก่อนนะครับโดยปกติแล้วหมายถึงอุโบสถที่ไม่มีประตูเข้าออกด้านข้างมีเพียงประตูหน้าและหลังเวลาทำพิธีก็จะปิดตายทั้งหมดเป็นการทำพิธีที่ถูกจำกัดอาณาเขตโดยพลังพุทธคุณล้วนๆภายนอกไม่เข้าภายในไม่ออกและในครั้งนี้ผู้เป็นประธานอธิษฐานจิตคือพระราชวัชรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านนั่งเข้าสมาธิอธิษฐานจิตเดียวอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดและมวลสารศักดิ์สิทธิ์ในขณะที่หลวงปู่กำลังบรรจุพลังพุทธาคมอย่างเต็มเปี่ยมอยู่นั้นนิมิตอัศจรรย์แรกก็อุบัติขึ้นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนต้องเบิกตาโพลงเพราะสิ่งที่ทุกคนเห็นคือ ธงเทวดานพเคราะห์ที่แขวนอยู่ด้านบนและสายศิลที่โยงรอบพิธีกลับเกิดอาการโยกไหวและโครงเคลงอย่างรุนแรงพี่น้องครับนี่คืออุโบสถมหาอุดที่ปิดมิดชิดไม่มีช่องลมไร้ทางลมเข้าโดยสิ้นเชิงแต่ธงและสายศิลกลับไหวโครงเคลงราวกับว่ามีแรงลมใหญ่ที่มองไม่เห็นกำลังพัดผ่านอยู่ภายในโบสถ์ แรงลมนั้นไม่ใช่ลมโลกแต่มันคือแรงลมแห่งพุทธานุภาพที่ถูกส่งออกมาจากองค์หลวงปู่ศิลาหรืออาจเป็นแรงอธิษฐานขององค์หลวงปู่ทวดเองที่มาประสิทธิ์ให้แสดงถึงการรับรู้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วงหล่นและพลังอำนาจที่สําแดงเดชและยังไม่ทันที่ผู้คนจะคลายความสงสัยจากปรากฏการแรกปาฏิหาริย์ที่สองก็เกิดซ้ำทันที ขณะที่หลวงปู่ทวดองค์ต้นแบบประดิษฐานอยู่บนพานอย่างสง่างามจูจูองค์พระนั้นกลับร่วงหล่นลงมาต่อหน้าผู้เขาร่วมพิธีพี่น้องครับการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเครื่องที่ตั้งอยู่บนพานอย่างดีจูจูก็ร่วงหล่นลงมาเองโดยไม่มีผู้ใดสัมผัสมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนี่คือการสํแดงถึงพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่เข้มข้นถึงขีดสุด หลายท่านตีความไปในทิศทางเดียวกันว่าองค์หลวงปู่ทวดท่านอาจจะแสดงปาฏิหาริย์ให้เป็นที่ประจักษ์เพื่อบอกว่าข้าพเจ้ามาแล้วและพระชุดนี้ได้รับการประจุพลังเต็มเปี่ยมแล้วเป็นการยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวขององค์ท่านเองเป็นการตอกย้ำว่าพระผงหลวงปู่ทวดจักรพรรดิแห่งนิรันตรายองค์นี้คือสุดยอดแห่งพระผงสายแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างแท้จริงทุกคนในพิธี ต่างรู้สึกถึงพลังที่มองไม่เห็นมันไม่ใช่ความกลัวแต่มันคือความศรัทธาและความเกรงในบารมีอันยิ่งใหญ่คำขอนาำใจและการยอมรับจากครูบาอาจารย์เมื่อพิธีพุทธาพิเศษอันเข้มขลังเสร็จสิ้นลงปรากฏการทั้งหมดก็ยุติทุกอย่างกลับเข้าสู่ความสงบเงียบราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นหลังจากนั้น เรื่องราวที่เปิดเผยออกมาจากอาจารย์ลิงซึ่งเป็นสิทธิ์ที่ดูแลในงานนี้ยิ่งทำให้ศรัทธาของผู้คนล้นปลี่มอาจารย์ลิงได้กล่าวถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าหลวงปู่ท่านบอกว่าท่านขอด้วยผมจึงนำวัถวายท่านสามถุงพี่น้องครับนี่คือคำพูดที่สั้นแต่มีความหมายลึกซึ้งมหาศาลหลวงปู่ท่านขอด้วยคำนี้หมายถึงอะไรมันไม่ใช่การขอวัตถุมงคลทั่วไป แต่หมายถึงครูบาอาจารย์ท่านยังเมตตาเห็นในคุณค่าเห็นในพลังเห็นในความเข้มขลังของมวลสารชุดนี้จนต้องขอเก็บไว้เป็นการยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ในระดับสุดยอดการที่พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัตดิดีปฏิบัติชอบอย่างหลวงปู่ศิลาออกปากขอนั่นคือเครื่องหมายรับรองชั้นสูงสุดว่าพระผงหลวงปู่ทวดจักรพรรดิแห่งนิรันตรายชุดนี้ คือของแท้ของจริงที่เปี่ยมด้วยพลังศรัทธาและบารมีอันยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายนี่แหละครับพี่น้องคือเรื่องราวของสุดยอดพิธีพุทธาพิเศษแห่งปี2568ที่เป็นประจักษ์แก่สายตาผู้คนมากมายการโยกไหวของสายศิลการร่วงล่นขององค์พระทั้งหมดคือพุทธานุภาพที่แสดงให้เห็นว่าพระผงหลวงปู่ทวดจักรพรรดิแห่งนิรันดรายองค์นี้ คือสุดยอดแห่งวัตถุมงคลสายแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างแท้จริงใครมีไว้บูชาย่อมมีหลวงปู่ทวดคอยคุ้มครองและมีบารมีของหลวงปู่ศิลาคอยส่งเสริมให้ชีวิตเป็นนิรันตรายตลอดไปครับหากพี่น้องมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์จากหลวงปู่ศิลาหรือพระเครื่ององค์นี้อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนะครับและถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องภูผากลสินไว้ด้วยนะครับ ผมจะขยายเรื่องราวของพระผงหลวงปู่ทวดจักรพัฒแห่งพระนิรันตรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งวาระพิเศษสุดที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนพิธีใหญ่เมื่อวันที่24ตุลาคม2568เสียอีกมันคือวาระแห่งการอธิษฐานจิตครั้งแรกและครั้งเดียวที่เป็นเสกคู่ ความใจร้อของสิทธิ์และวาระพิเศษสุดที่ถูกเปิดเผยพี่น้องครับตามที่เราทราบกันในคลิปที่แล้วว่าพระผงหลวงปู่ทั่วชุดนี้มีกำหนดพิธีพุทธาพิเศษใหญ่อย่างเป็นทางการในวันที่24ตุลาคม2568ณอุโบสถมหาอุดโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นประธานอธิษฐานจิตเดียว ซึ่งในพิธีนั้นก็ได้เกิดปฏิหารทงไหวและพระร่วมไปแล้วแต่ความศักดิ์สิทธิ์ของพระชุดนี้ไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นในวันนั้นครับเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเพราะมีสิทธิผู้ใกล้ชิดกลุ่มหนึ่งที่มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวดและหลวงปู่ศิลาอย่างแรงกล้ามีความใจร้อนเป็นพิเศษ พวกเขาต้องการที่จะห้อยพระก่อนใครต้องการนำวัตถุมงคลไปใช้บูชาติดตัวให้เร็วที่สุดวัตถุมงคลที่พวกเขาขอให้หลวงปู่เมตตาเสกก่อนนี้เป็นเพียงส่วนน้อยเป็นพระที่คัดแยกออกมาเป็นพิเศษได้แก่เนื้อขาวัดประสาทและเนื้อว่านเม็ดยาทองคำแจกกรรมาการซึ่งเป็นเนื้อหายากและมีจำนวนน้อยมากด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าของสิทธ และด้วยเมตตาอันหล้นพลของหลวงปู่ศิลาจึงเกิดวาระพิเศษที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นหลวงปู่ศิลาท่านเมตตาแต่ที่สำคัญที่สุดคือท่านเมตตาอธิษฐานจิตคู่กับคุณแม่จันทาพี่น้องครับนี่คือสุดยอดวาระที่สำคัญที่สุดการอธิษฐานจิตโดยพระอริยสงฆ์ผู้ทรงบารมีอย่างหลวงปู่ศิลาและการร่วมอธิษฐานจิต จากคุณแม่จันถาผู้ทรงอาพิญญาผู้ที่ได้รับการยอมรับในความบริสุทธิ์ของพลังจิตเป็นวาระที่ต้องจารึกไว้เลยครับว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้นที่หลวงปู่ศิลากับคุณแม่จันทาเมตตาเสกค,คู่ให้กับวัตถุมงคลชุดนี้ผ้าขาวผืนเดียวพลังสองกระแส ในห้องอธิษฐานจิตบรรยากาศเงียบสงัดและเต็มไปด้วยพลังงานที่หนาแน่นพระผงหลวงปู่ทวดเนื้อพิเศษถูกนำมาวางเอาไว้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนตามกลั้นหายใจเพื่อเฝ้าดูพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้หลวงปู่ศิลานั่งในท่าสงบส่วนคุณแม่จันทาท่านก็นั่งสงบสงี่ยมอยู่ใกล้ วัตถุมงคลชุดพิเศษนั้นถูกคลุมไว้ด้วยผ้าขาวผืนเดียวสิ่งที่ทุกคนในเหตุการณ์ต่างรับรู้พร้อมกันก็คือหลวงปู่ศิลาท่านจับชายผ้าขาวทางหนึ่งคุณแม่จันทาท่านก็จับชายผ้าขาวอีกทางหนึ่งนี่คือการเชื่อมพลังเป็นการถ่ายทอดกระแสจิตสู่ผ้าขาวผืนเดียวกัน แล้วทรงผ่านลงไปสู่พระผงหลุนปู่ทวดที่วางอยู่เบื้องล่างพลังจิตอันบริสุทธิ์จากสองบรมครูถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวพนึกกำลังของพุทธคุณสายคุ้มครองแคล้วคลาดกับพลังเมตตาบารมีที่บริสุทธิ์ดุดดวงแก้วทุกคนต่างสัมผัสได้ถึงกระแสะความสั่นสะเทือนทางจิตวิญญ,ญาณมันไม่ใช่เสียงดัง แต่มันคือความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาไม่ถึง40วิด้วยซ้ำและการสละผ้าพิธีอธิษฐานจิตคู่ดำเนินไปอย่างเงียบเชียบมีเพียงลมหายใจแผ่วเบาของผู้เฝ้ารอคุณแม่จันทาท่านหลับตาลงน้อมนำพลังจิตอันบริสุทธิ์เข้าสู่กระแสทานแห่งพุทธานุภาพ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตะกลึงก็คือระยะเวลาของการอธิษฐานจิตในวาระนี้ตามคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คุณแม่จันทาท่านหลับตาและท่านบอกว่าไม่ถึง40วินาทีด้วยซ้ำพี่น้องครับสำหรับคนทั่วไป40ิวินาทีนั้นสั้นมากแต่สำหรับผู้ทรงอภิญญา ผู้มีพลังจิตบริสุทธิ์ดุจคุณแม่จันทาและหลวงปู่ศิลาการบรรจุพลังพุทธาคมนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลามันขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของกระแสจิตและความเต็มเปี่ยมของพลังงานที่ได้อธิษฐานลงไปเมื่อคุณแม่จันทารับรู้ด้วยกระแสจิตแล้วว่าพลังเต็มแล้วบริบูรณ์แล้วคุณแม่ก็สละผ้าทันที ท่านปล่อยใช้ผ้าขาวที่จับอยู่แล้วก็พับผ้าผืนนั้นไว้ตรงนั้นเลยการสละผ้าของคุณแม่คือการประกาศว่าจุบพิธีพลังธาตุพลังธรรมได้ถูกประจุลงในองค์พระผงลงปูทวดชุดนี้อย่างเต็มเปี่ยมชนิดที่ว่าเกินร้อยไปแล้วหัวเราะชอบใจผู้เท่าหยอกกัน ผ่านกระแสจิตเมื่อคุณแม่จันทาสละผ้าและพับไว้เรียบร้อยทุกอย่างกลับสู่ความสงบผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างมองหน้ากันด้วยความอัศจรรย์ใจนี่คือการเสกที่รวดเร็วแต่เข้มขลังที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเห็นและจังหวะนี้เองครับพี่น้องที่เป็นภาพประทับใจที่สุดเมื่อคุณแม่จันทาทำพิธีจบหลวงกุศิลาท่านก็ หัวเราะชอบใจรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่เปี่ยมด้วยเมตตาจากหลุงปู่เป็นการสื่อสารที่ไม่ต้องมีคำพูดใดๆนี่คือภาพความเมตตาความเข้าใจและความลงตัวของพลังจิตที่เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบสิทธิผู้ที่เฝ้าสังเกตการจึงได้ถอดรหัสออกมาเป็นประโยคที่น่ารักและลึกซึ้งว่าผู้เท่าหยอกกันผ่านกระแสจิตพี่น้องครับ คำว่าหยอ,อกกันไม่ใช่การหยอ,อกล้อธรรมดาแต่มันคือการสื่อสารกันด้วยพลังจิตของผู้ทรงคุณธรรมลูปูศิลาท่านอาจจะรับรู้ได้ว่าพลังของคุณแม่จันทาเต็มเปี่ยมและส่งถึงแล้วในเวลาอันสัน้นท่านจึงรู้สึกเบิกบานนี่คือการรับรองความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรแต่ประจักษ์แก่ผู้ที่ศรัทธาด้วยกระแสจิต พระผงหลวงปู่ทวดช,ชุดเนื้อขาววัดประสาทและเนื้อว่านเม็ดยาทองคำแจกกรรมการที่ได้รับอธิษฐานจิตคู่ในวาระนี้จึงเป็นสุดยอดแห่งความปรารถนาเป็นพระที่ได้รับพลังจากบรมครูถึงสองท่านในครั้งแรกและครั้งเดียวนี่คือเหตุผลว่าทำไมในพิธีพุทธภิเษกใหญ่จึงเกิดปาฏิหาริย์ทงไหวและพระร่วงเพราะพลังพุทธานุภาพของหลวงปู่ทวด และบารมีของหลวงปู่ศิลาและคุณแม่จันทาที่ถูกผนึกไว้ก่อนหน้านั้นมันเข้มข้นจนเกินบรรยายไปแล้วนั่นเองครับพี่น้องอย่ารอชา้าโอกาสครั้งสำคัญในการครอบครองพระผงหลวงปู่ทวดจักรพัรดิแห่งพระนิรันตรายที่เปี่ยมด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์และบารมีสองยุค นี่คือพระที่องค์จริงๆยังสำแดงปาฏิหาริย์จนธงทนเทวดาโครงเคลงและองค์พระร่วงหลงมาต่อหน้าผู้คนในพิธีพุทธาพิเศษณอุโบสถมหาอุดที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านเมตตาอธิษฐานจิตเป็นที่สุดแห่งความแคล้วคลาดปลอดภยัยด้วนพระมีจำนวนจำกัดที่สุดวัตถุมงคลที่แรงขนาดนี้ย่อมเป็นที่ต้องการอย่างมาก ท้งเรามีจำนวนจำกัดจริงๆและไม่สามารถสร้างเพิ่มได้ง่ายๆอีกแล้วใครที่พลาดน่าเสียดายยิ่งกว่าพลาดทองคำแท่งอย่าให้คำว่ารู้นี้มาทำให้ท่านต้องเสียใจภายหลังวิธีการบูชาที่ง่ายที่สุดหยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมาสแกน QR โค้ดนี้เพื่อเพิ่มเพื่อนในไลน์ค้นหาไลนา์ ID ภูผากาลสินหรือคลิกที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์แจ้งความจำหนงเพื่อขอร่วมทำบุญบูชาพระผงหลวงปู่ทวดจักรพัฒดแห่งพระนิรันตรายสแกนเลยก่อนที่พระจะหมดไปตามแรงศรัทธาที่ท่วมทน้นนิรันตรายไม่ใช่แค่ข้าอวยพรแต่มันคือพุทธคุณที่ท่านจะได้รับติดต่อมาได้เลยครับ โอกาสทองแห่งมหากุศลที่มีเพียงครั้งเดียวในชีวิตท่านที่ได้รับชมคำให้ผ่อนจากองค์หลวงปู่ศิลาและมีจิตศรัทธาปรารถนาจะร่วมสร้างบาร,รมีกับพระศรีอริยะเมตไตรพุทธเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุดในทุกภพชาติดวนที่สุดของที่ระลึกสำหรับการร่วมบุญบูชานี้มีจำนวนจำกัดมากเนื่องจากวัตถุมงคลหรือรุ่นองค์พระชุดนี้ ได้จัดสร้างขึ้นมาตามวาระอันเป็นมงคลและมีผู้ศรัทธาจับจองเข้ามาอย่างล้นหลามเหลือให้บูชาเพียงไม่กี่องค์เท่านั้นหากพลาดโอกาสนี้ไปท่านอาจต้องรออีกยาวนานอย่ารอช้านี่คือโอกาสสุดท้ายผู้ที่ปรารถนาความมั่งคั่งไม่ขาดสายผลจากน้สินและอุปสรรคทั้งปวงและได้พบกับยุคแห่งความสุขของพระศรีอริยะเมตรตรจองด่วนทันที เพียงแอดไลน์ไลน์อ f ฟ i ิเช l a ลแค u n ์เพื่อสอบถามและร่วมบุญบูชาแอผู้ภากาลสินรีบติดต่อเข้ามาตอนนี้ก่อนที่วัตถุมงคลจะหมดลงอย่างถาวรแอดผู้ภากาลสินโอกาสสร้างบุญใหญ่ไม่ได้มีมาบ,าบา่อยๆโปรดตัดสินใจทันทีพี่น้องญาติธรรมทั้งหลายในวันนี้ผู้ภากาลสิน ได้พาจิตใจของท่านก้าวข้ามผ่านโลกียะสู่โลกุตระตามรอยคำสอนและเมตตาธรรมขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทยอย่างลึกซึ้งแล้วท่านได้เห็นแจ้งในสามสมบัติได้วางปณิธานเพื่อพบพระศีอริยะเมตรัยและได้เตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนของกึ่งพุทธการธรรมะอันเป็นมงคลน,นี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นหากท่านเห็นคุณค่าในธรรมะคำสอนที่ลึกซึง้งการเจาะลึกพุทธประวัติและเรื่องราวความศรัทธาที่จะเป็นสเบียงบุญในการเดินทางชีวิตขอท่านโปรโดร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวธรรมะของภูผาการลศินด้วยการกดติดตามซับสไคร์ช่องของเราไว้เพื่อให้ท่านไม่พลาดทุกการบรรยายธรรมะ อันเป็นมงคลและเข้มข้นในครั้งต่อไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้เสียงธรรมะได้กังวาลถึงท่านเป็นคนแรกทันทีที่เราเผยแผ่แบ่งปันแสชิปนี้ออกไปเพื่อร่วมกันเป็นสะพานบุญให้คนที่ไม่เคยรู้ได้รู้ให้คนที่ไม่เคยฟังได้ฟังการแบ่งปันของท่านคือทานที่ยิ่งใหญ่ในการเผยแผ่พระาศาสนา ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้ฟังและได้เผยแผ่ในวันนี้จงเป็นปัจจัยให้ท่านเจริญด้วยอายุวันโนสุขขังพลังตลอดไปสาธุ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผู้ภากอลสินด้วยนะครับและถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกรดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ผมจะเจร์ฟคลิปให้ชมคนแรกเลย